เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาอัปเดต patch เป็น patch ของวัน Halloween นะครับซึ่ง patch ก่อนที่ออกมาที่มีตัวน้องล็อกซี่แล้วก็ชินอ่ะ อันนั้นก็คือ patch Halloween เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเน้นตัวละครไง ซึ่ง patch นี้ก็จะมีกิจกรรมใหญ่นะครับที่เป็น Halloween แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ออกไปแล้วนะครับอืมเขาก็ได้กลับมาทำใหม่พร้อมกับตัวละครใหม่หนึ่งตัว เราไปดูกิจกรรมของวัน Halloween กันก่อนนะครับ ใน patch นี้ทางตัวเกมเขาได้อัปเดตอยู่ประมาณสามอย่างนะครับประมาณ สามสี่ อย่าง ซึ่งอัปเดตแรกเลยนะครับจะเป็นกิจกรรมใหม่ Halloween อันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมรีเมคนั่นแหละอืม ซึ่งอีเวนต์บนเนี่ยอันเนี้ยนะครับ จะมีด้วยกันอยู่เจ็ด quest quest แรกเนี่ย login ช่วงกิจกรรมนะครับสามวัน quest สองเนี่ยเคลียร์ด่านอีเวนต์ Halloween นะครับสิบครั้ง เป็นด่านเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อท่านเคลียร์จบไปแล้วเนี่ยในแต่ละเมืองนะครับมันจะมีเหมือน quest ย่อยนะครับเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับด่านย่อยออกมาให้ตีซึ่งวันหนึ่งด่านพวกนี้จะลงได้ทั้งหมดห้ารอบทุกท่านก็ต้องทำสองวันนะครับถึงจะเสร็จ quest นี้ quest สามเคลียร์ด่านบอสอีเวนต์นะครับหกรอบก็เป็นบอสอ้วนแดงนะครับเป็นบอส Halloween อ้วนแดงบอสเทานะครับแล้วก็บอสกระต่าย quest สี่แลกเปลี่ยนของในช่วงกิจกรรมสิบครั้ง quest ห้าเคลียร์ถ้ำฝึกตนนะครับห้ารอบ quest หกเปิดกาชาตู้เกาเทอร์นะครับหนึ่งตูมของน้องเอเลนแล้วก็ quest สุดท้ายเนี่ย quest ที่เจ็ดของอาเจเมอร์ลินคือการเคลียร์ด่าน เอส พี นะครับสิบรอบซึ่งถ้าเมื่อท่านทำครบเจ็ด quest เนี่ยท่านจะได้ตัวกีล่าเขียวไปแต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบเอาเก็บไว้แลกเหรียญดีกว่าเพราะว่าต่อให้ได้มาต่อให้อัพ ulti มันก็ไม่เก่งขนาดนั้นนะครับอืมเผลอๆนี่กีล่าแดงดีกว่านะแต่ว่าชุดน้องแมวสีเขียวนี่คือสวยกว่า quest ที่สองของอีเวนต์ Halloween คือเนื้อเรื่อง Halloween แต่ว่านี้คือผมทำไปหมดแล้วนะถ้าเมื่อท่านเคลียร์ด่านที่เป็นเมืองต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นเมืองเนี่ยหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่เนี่ยมันจะมีเหมือนกับ quest อีเวนต์พิเศษนะครับให้ทำ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าจะมี quest ให้เคลียร์พวกด่านเนี้ยนะครับสิบรอบซึ่งวันหนึ่งจะลงได้แค่ห้าครั้งถ้าต้องทำ quest นี้สองวันนะครับถึงจะครบ ส่วนของที่ drop เนี่ยก็จะเป็นหมวกของแม่มดเอาไว้แลกของได้ แล้วก็มีพวก monster นะครับถามว่าเก่งไหมก็ไม่เก่งอะ auto ผ่านยังได้เลยนะครับอืม กิจกรรมที่สามจะเป็นในส่วนของบอส Halloween ก็มีสามตัวอย่างที่บอกไปนะครับมีบอสอ้วนแดงนะครับมีบอสเทาแล้วก็บอสกระต่าย ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยท่านสามารถลงได้แค่สามครั้งครับ สำหรับความเก่งของบอสตัวนี้ผมคิดว่า Raidboss ยากกว่าค่อนข้างเยอะ เนี่ย มีฮาวเล็กนะครับแล้วก็มีบอสเทา แต่ถ้าเมื่อท่านตีบอสพวกนี้ตายมันจะ drop เป็นฟักทองนะครับเนี่ยฟักทองเพื่อไปแลกของรางวัลอีกทีหนึ่งได้ แล้วถ้าเมื่อท่านตีบ่อยๆเนี่ย ท่านจะมี stack ให้สะสมซึ่งมันแจกของเป็น skin ของกีล่านะครับแต่ว่าผมมีแล้วนะมันน่าจะเปลี่ยนเป็นเศษให้นะครับเพราะว่าได้ skin ซ้ำไง ก็เป็นบอสตัวเก่าที่เอามาทำใหม่ กิจกรรมที่สี่เป็น Exchange นะครับ Event Exchange ก็เก็บหมวกจากด่านที่แล้วนะครับ เพื่อมาแลกตรงนี้ได้ จะมีของตกแต่งบาร์ด้วย แต่ว่านี้ผมมีไปแล้วนะ มันเลยเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ แล้วที่ peak เลยนะครับของ Event Exchange เนี่ย มาที่ skin ตัวละครตรงนี้นะครับ มันมี skin ของเกาเทอร์สอง skin เป็นส่วนของอาวุธแล้วก็หัว เนี่ย ซึ่งเอาไว้ใส่คู่กับตัวละครใหม่เกาเทอร์เขียว ส่วน peak ก็มีแค่นี้แหละนะครับ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยจะเป็นของเก่าหมดเลยนะครับ ของตกแต่งบาร์ก็ของเก่า แฟชั่นตัวละครหรือว่าเป็นเหรียญแรกของกีล่าก็เป็นของเก่า ซึ่งผมก็มีหมดแล้ว อืม นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ กิจกรรมที่ห้า อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ เป็นของเหมือนกับบิงโกนะ ยังไม่เปิด กิจกรรมที่หก เป็นของถ้ำอัญมณีนะครับ ซึ่งมี quest ด้วย มันเหมือนกับเพิ่มโอกาส drop ของในถ้ำเพิ่มขึ้น กิจกรรมที่เจ็ด เป็นการ buff นะครับ เป็น buff ก็เป็น buff เหมือนเดิม เพิ่มเลเวลตัวละครคูณสอง หรือว่าจะเป็นพวกย่อยอุปกรณ์ได้ของดีมากขึ้น ซึ่งต้องบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้มันเป็นอีเวนต์กิจกรรมที่มันจำเจนะครับ มันซ้ำ ถ้าเขาออกแบบฉากใหม่ หรือว่าเป็นการทำ boss ตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ย ของวันฮาโลวีนเนี่ย มันจะดีกว่านี้นะครับ ส่วนของตกแต่งบาร์ก็ซ้ำ มันเคยมีมาแล้วนะครับฮาโลวีนอันนี้นะ ผมจำได้ว่ามันมีมาแล้ว ก็มาย้อมแมวขายเหมือนเดิมนะครับ อืม ก็ได้ข้อสรุปเลยว่ามันซ้ำมาก ทั้งแฟชั่น ทั้งของตกแต่งบาร์นะครับ หรือว่าเป็น boss หรือว่าเนื้อเรื่องด่านเนี่ยคือซ้ำ ก็ตามนั้นนั้นเน็ตบับเบิลนะ อีเวนต์สองก็อยู่ในกิจกรรมนะครับ จะเป็นในส่วนของ Hog Pass ใน Hog Pass รอบนี้เขาแจกเป็นพวก skin นะครับ เป็นพวก skin ของเจ้าหมูฮอกบวกกับน้องสิบเอ็ดเป็น skin หมู อัปเดตที่สามเนี่ย จะเป็นตัวละครใหม่ limited ด้วยนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัวละครเก่าอีกสามตัว ตัวละครเก่าก็มีดัสแดงนะครับ มีกีล่าเขียวนะครับ แล้วก็มีเอเลน ซึ่งมันก็แบบมีคนเล่นอีกไหมอะ patch เนี่ย น่าจะไม่มีแล้วนะ เพราะว่ามัน skill มันค่อนข้างกาก มีแค่น้องเอเลนมั้งที่ดีอะแต่ว่าเอาไปลง boss เทาดีกว่านะครับ อืม ส่วนตัวละครใหม่เนี่ยหนึ่งตัว ก็เป็นเกาเทอร์เขียว ซึ่งมันเป็นตัวละครเกาเทอร์ที่แบบ มันก็คือเกาเทอร์เวอร์ชันเกาเทอร์แดงที่ดีกว่า เพราะว่า passive ของเกาเทอร์แดงเนี่ยมันแบบ นอกจากจะมี skill ใบ้แล้วนะครับ เลื่อนขั้นการ์ด ulti แต่ว่า passive ของเกาเทอร์แดงเนี่ยมันไม่ค่อยดีขนาดนั้น เทียบกับเกาเทอร์เขียวไม่ได้เลยนะครับ passive นะ ส่วน skill หนึ่งของเกาเทอร์เขียว เป็นการตีหมู่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ debuff ลดเกณฑ์ ulti หนึ่งลูกหนึ่ง turn เป็น skill ประเภท debuff นะ ซึ่ง skill นี้มันดีมาก แล้วผมคาดว่ามันน่าจะเป็น skill ใหม่ของเกมนี้ เป็นการลดเกณฑ์ ulti เวอร์ชัน debuff ซึ่งถ้าอีกฝ่ายผ่านไป turn ที่กำหนดเนี่ย มันจะทำการลดเกณฑ์ ulti ทันที ขั้นสองเนี่ยก็มีความแรงไม่ต่างกับขั้นแรก แต่ว่าเอฟเฟกต์ของขั้นสองเนี่ยคือมันจะเพิ่มสองลูก แล้วก็ที่ขั้นสามเนี่ยจะใบ้สูงสุดอยู่ที่สอง turn นะครับสองลูก เท่ากับว่าถ้าอีกฝ่ายรับเต็มเนี่ยจะเท่ากับสี่ลูกเลยนะครับ มันโกงนะ ถ้าสมมติว่าเทียบกับเกาเทอร์แดงเนี่ย เกาเทอร์แดงนี่คือแบบ skill สู้ไม่ได้เลยนะครับ ทั้ง passive ทั้ง skill เพราะว่าในปัจจุบันในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย ตัวของเกาเทอร์แดงเนี่ยมันตกไปแล้วนะครับ คือมันตกไปค่อนข้างนานแล้ว ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ อืม อีกอย่างมันเป็น skill ลดเกณฑ์ ulti ที่ไม่ต้องกังวลว่าโดนใบ เพราะว่ามันเป็น skill ประเภท debuff ไง skill สองก็เหมือนกับเกาเทอร์แดงเลยนะครับเลื่อนขั้นการ์ดแล้วก็เพิ่มตัด ulti ก็เหมือนกับเกาเทอร์แดงเลยนะครับตีหมู่นะครับแล้วก็ลดการ ulti สามลูกที่ขั้นต่ำสูงสุดอยู่ที่ห้าลูกเมื่อใช้คิงซับนะ แต่หลังจากที่เราดู skill ของเกาเทอร์เขียวไปแล้วเนี่ยอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับของตัวเกาเทอร์เขียวเนี่ย คือ passive passive ของเกาเทอร์เขียวว่าทีมเราทุกตัวเป็นเผ่าที่แตกต่างกันอย่างเช่นมีดัสฟ้านะครับเผ่ามารมีลิเลียฟ้านะครับเผ่ามนุษย์แล้วก็มีคิงฟ้าเผ่า fairy อย่างเงี้ย passive นี้จะทำงาน มันก็จะเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่ม turn stack ได้สูงสุดอยู่ที่ห้า stack แล้วก็จะ reset เมื่อมีเผ่าเหมือนกันในทีม ก็คือเป็น passive ที่ใช้กับทีมมนุษย์ไม่ได้หรือว่าใช้กับทีมเฉพาะเผ่าไม่ได้ ผมชอบมาก มันดีกว่าเกาเทอร์แดงอีกอะ่ะก็เป็นหนึ่งในตัวที่อยากได้เหมือนกันนะครับหวังว่าคลิปเปิดกาชาจะไม่เกลือนะตู้นี้ อัปเดตที่สามเนี่ยก็จะเป็นกาชาใหม่กาชาในตำนาน กาชาเกาเทอร์นะครับซึ่งกาชาเนี้ย ต้องบอกเลยว่ามันจะแจกตั๋วฟรีหนึ่งใบทุกวันเป็นเวลาหลายวันอยู่ ซึ่งถ้าเมื่อท่านเปิดครบสามร้อยเนี่ยท่านจะการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวแน่นอน แล้วถ้าเมื่อท่านเปิดครบหกร้อยเนี่ยท่านจะการันตีเกาเทอร์แน่นอนนะครับแต่ว่ามันยากซึ่งมันเป็นตู้ limited ไงเรื่องของเรื่องอะ และคือแบบกว่าจะการันตี เอส เอส อาร์ ทุกท่านต้องเปิดทั้งหมดหกสิบครั้งอะมันเป็นรอบที่เยอะนะก็หวังว่าคลิปกาชาจะไม่เกลือนะครับ ส่วนตัวเก่าก็เป็นสามตัวนั่นแหละนะครับดัสแดงแล้วก็มีกีล่าเขียวนะครับแล้วก็เอเลนฟ้า ไหนดู rate สิอ่ะก็มีเกาเทอร์เขียวมีนั่นแหละนะครับชาวแก๊งมันสามตัวนะ ฮาโลวีนเหมือนกันนะครับก็เอามาเพิ่ม rate ฉลาดมากเน็ตบับเบิลอยากได้เกาเทอร์เขียวไหมก็เปิดสินะครับถ้าเปิดได้ตัวเป็นตัวเก่าเนี่ยคือหยาบจัดเมเรลดัสอย่างเงี้ยหรือว่าเอเลนกีล่าอย่างเงี้ยยังหยาบนะ แล้วก็จะมีโดรด้วยโดรเขียว มีอาร์เธอร์ฟ้านะครับเดลิแดงก็มีนะเอทรอซ่าแดงนะครับมอนสปิดแดงเฮลบรัมแดง เมอร์ลินแดง แดงทั้งตู้ปะเนี่ย เกือบแดงทั้งตู้โอ้โห ก็ตามนั้นนะครับ ซึ่งผมอยากได้แค่เกาเทอร์เขียวตัวเดียวเท่านั้นตัวอื่นได้มาก็เฉยๆมันจะมีแค่น้องเดลิแดงอะที่แบบที่ผมอยากได้ ulti โอเคนะครับส่วนอัปเดตอื่นๆเนี่ยก็จะมีเหมือนกันจะมีเป็นการปรับสมดุลของเกาเทอร์ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันให้เพิ่มขึ้นทั้งสองตัวเลยเกาเทอร์เขียวแล้วเกาเทอร์แดง ก็เป็น patch สั้นๆนะครับของเดือนนี้ มันสั้นจัด <laughs> สั้นแบบสั้นจัดกิจกรรมนี่คือเอามารีเมคทำใหม่พร้อมกับตัวละครเดิมนะครับอย่างไร คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับหวังว่าคลิปหน้าผมจะไม่เกลือแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกาเทอร์เขียวจะคว่ำเกาเทอร์แดงได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าได้เนื่องจาก skill ปกติ skill แรกแล้วก็ passive มันก็กินขาดแล้วนะครับเพิ่มตัดนะอืมสายเพิ่มตัดถูกใจสิ่งนี้นะครับ โอเคถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปของผมสิ่งหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดตามมาด้วยครับในผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม